เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนวิธีการทำลายเซ็นดิจิทัลนะคะ เพื่อไปใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆที่เราต้องการ ด้วยโปรแกรม Photoshop สองพันยี่สิบสาม กันค่ะ เริ่มแรกคุณก็ต้องไปเซ็นลายเซ็นนะคะ ใส่กระดาษเปล่าๆที่ไม่มีลายเส้นอะไรทั้งสิ้นนะคะ จากนั้นคุณก็เอาไฟล์ภาพเนี่ยเข้ามาในโปรแกรม Photoshop เมื่อเปิดไฟล์ภาพมาแล้วนะคะ ให้คุณไปที่ Select จากนั้นไปที่ Color Range ทีนี้ตรง Select เปลี่ยนเป็น Shadow นะคะ ตรง Fuzziness เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบเก้า แต่จริงๆแล้วคุณสามารถปรับไปด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้ตามที่คุณต้องการ แต่ไปด้านขวานี่แหละ มันจะทำให้เราเลือกเจ้าตัวลายเซ็นได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จากนั้นนะคะ คุณก็กดโอเคได้เลย เมื่อกดโอเคแล้วนะคะ ให้คุณดึงเจ้าตัว Layer Background นี้นะคะ ไปที่บวก มันจะเป็น Background Color ลักษณะประมาณนี้จากนั้นให้คุณ mark ไปเลยค่ะ เมื่อ mark ไปแล้วนะคะ ลองปิดตา Layer Background ดู จากนั้นเปลี่ยนตรง Normal ให้เป็น Multiply จากนั้นนะคะ Copy เจ้าตัว Layer Background นี้ โดยกด Ctrl J หรือ Command J หากใครใช้ Mac นะคะ ไปเรื่อยๆ ประมาณ สาม ครั้งมันจะรวมเป็น สี่ จากนั้นรวม Layer เข้าด้วยกัน และกด Ctrl E หรือใครใช้ Mac กด Command E เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะได้ลายเซ็นดิจิตอลสามารถเอาไปใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวผิงจะลองดึงเอาไปใช้งานดู ถ้ามันเป็นจุดอะไรที่เราไม่ต้องการตรงนี้ค่ะ เราสามารถไปใช้ Lasso Tool ได้ โดยที่เรามาลากครอบพวกนี้ ให้มันบรรจบกัน จากนั้นกด delete บนแป้นพิมพ์เพียงเท่านี้เองนะคะ ลายเซ็นของเราก็จะขาวใสสะอาดเคลียร์แล้วล่ะค่ะหากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับผิงนะคะ ก็สามารถสมัครได้นะ สำหรับใครที่ไม่มีทักษะการใช้ Photoshop มาก่อน หรือทักษะน้อย อยากจะ up skill การใช้ Photoshop เพิ่มนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครได้ เดือนหน้าผิงจะทำการเปิดอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าใครอยากที่จะสมัครมาก่อน แล้วก็รอแบบ Pre-order นะคะสมัครมาก่อนได้ส่วนลดเป็นพิเศษ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ทาง inbox ได้เลย หรือใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้นั่นเองค่ะ และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้ากับครูผิง สาริณีโชติค่ะ